ในธรรมสัญจรให้เรารู้ว่า ไม่มีใครหรอก อยากจะเกิดมาทุกข์ยากลำบากหรือ อยู่อย่างผู้ขัดสน แต่ทุกอย่างมันมีเหตุที่บันดล ให้เราได้จนให้เราได้รวยก็เป็นเรื่องของ ชีวิตที่เราทำมาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อยู่กับปัจจุบันอีกส่วนหนึ่ง ฉะนั้น คนเราหลายคนที่ไม่เชื่อเรื่องกรรม แต่พอผลกรรมส่งมาแล้ว เราไม่มีสิทธิ์เถียงไม่มีสิทธิ์พูดหรือแม้แต่มองยังไม่ให้มองด้วยซ้ำไป ฉะนั้นใครก็ตามที่ยังไม่ผิดพลาดหรือว่าพลาดพลั้งไป จงพยายามมีสติ แล้วก็ไม่ประมาท และใครที่ทำดีแล้วก็อย่าท้อทำต่อไปเพราะผลกรรมดี จะไม่ทำร้ายโยมมีแต่สิ่งที่ทำร้ายโยมคือสิ่งไม่ดี ที่จะส่งผลตามมา ก็ขอเจริญพรนะ